พระเจ้าสายน้ำผึ้ง พระนางสร้อยดอกหมาก เรื่องเหลือเชื่อที่บันทึกไว้ในพงศาวดาร สืบได้ถึงราชวงศ์ที่ครองกรุงอโยธยา โดยโรมบุญนาค เรื่องราวของพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก เป็นเรื่องยากที่คนยุคนี้จะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง หลายคนคิดว่าเป็นนิยายรักปรัมปรา หรือเป็นนิทานจักรๆวงศ์ๆเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องราวของพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก ก็มีบันทึกไว้ในพงศาวดาร ไม่ได้ปรากฏอยู่ในหนังสือนิทาน หรือเล่าถ่ายทอดกันมา และนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ยังค้นพบว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นกษัตริย์ที่ครองกรุงอโยธยามาก่อนพระเจ้าอู่ทอง พระนามของพระเจ้าสายน้ำผึ้งปรากฏอยู่ในรายพระนามกษัตริย์เมืองอโยธยา หรือมีชื่อเต็มว่า อโยธยาศรีรามเทพนคร ซึ่งเป็นเมืองที่ปรากฏชื่ออยู่ในศิลาจารึกของกรุงสุโขทัย และปรากฏชื่อเป็นเมืองแฝดคู่กับกรุงละโว้มาตั้งแต่ราวพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในพระราชพงศาวดารเหนือ และพงศาวดารฉบับคำให้การของขุนหลวงหาวัด ระบุรายพระนามกษัตริย์เมืองอโยธยาว่ามี สิบเก้า พระองค์ พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นลำดับที่ สิบสอง และนักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ยังพบว่า กษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงอโยธยาก็คือ พระเจ้าอู่ทอง ซึ่งทรงย้ายราชธานีข้ามฟากแม่น้ำมาสร้างกรุงศรีอยุธยา นักประวัติศาสตร์ค้นพบว่าคติในการสร้างวัดของกรุงอโยธยา นิยมหันหน้าลงแม่น้ำ ส่วนในสมัยกรุงศรีอยุธยาหันหน้าไปทิศตะวันออก วัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงอโยธยา อย่างเช่น วัดมเหยง วัดกุฎีดาว วัดใหญ่ชัยมงคล และวัดพนัญเชิง ที่มีเรื่องพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมากเป็นประวัติของวัดต่างหันหน้าลงแม่น้ำทั้งนั้น นักประวัติศาสตร์ยังพบอีกว่ากษัตริย์ของกรุงอโยธยาเปลี่ยนราชวงศ์กันบ่อย เพราะมีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมกันมาก ผู้ที่เป็นกษัตริย์จะต้องเป็นผู้สะสมบุญบารมีตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงไม่ถือการสืบราชบัลลังก์ทางสันตติวงศ์อย่างที่เป็นควานหาเอาพระเจ้าสายน้ำผึ้งมาเป็นกษัตริย์ น่าแปลกใจที่ในยุคอโยธยามีความใกล้ชิดกับจีนมาก ส่วนความสัมพันธ์กับกรุงละโวและกัมพูชาห่างเหินไป พงศาวดารหลายฉบับกล่าวถึงการแต่งงานโอรสธิดาของกษัตริย์กับคนจีน อย่างเช่น พระเจ้าสายน้ำผึ้งก็ได้ธิดาพระเจ้ากรุงจีนที่เสนอมาให้เอง ทั้งยังมีเรื่องราวที่ว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นบุตรของขุนนางจีน เรื่องราวของพระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมาก เต็มไปด้วยอภินิหารจนยากที่จะเชื่อได้ แต่ถ้ากลั่นกรองเอาการระบายสีให้น่าตื่นเต้นตามรสนิยมของคนสมัยเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วออก ก็พอจะเห็นเรื่องราวสอดคล้องกับที่นักประวัติศาสตร์ได้ศึกษาค้นคว้าระบุไว้ อย่างการหากษัตริย์ที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ที่ไม่ได้ใช้ประเพณีสืบสันตติวงศ์ พงศาวดารเหนือกล่าวว่า ครั้นสิ้นกษัตริย์ หามีผู้ใดจะบำรุงพระพุทธศาสนาและอาณาประชาราษฎร์ไม่ พราหมณ์ปุโรหิตคิดกันว่าจะเสี่ยงเรือสุพรรณหงส์เอกชัยกับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ไป ครั้นไปถึงตำบลหนึ่งพบเด็กเลี้ยงโค สี่สิบเจ็ด คนเล่นกันอยู่ คนหนึ่งขึ้นนั่งบนจอมปลวกว่าราชการ แล้วสั่งลงโทษคนที่เล่นเป็นข้าราชการ ให้เพชฌฆาตแสดงท่าประหารตามคำสั่งด้วยไม้ขี้ตอก ปรากฏว่าหัวก็ขาดจริง เหล่าพราหมณ์ปุโรหิตที่ออกมาเสี่ยงหาคนไปเป็นกษัตริย์ ผ่านมาถึงตรงนั้นพอดี อีกทั้งเรือสุพรรณหงส์เอกชัยก็หยุดดื้อๆ เมื่อเห็นว่าเด็กเลี้ยงโคหัวขาดไปแล้วด้วยไม้ขี้ตอก อย่างอัศจรรย์ ตามคำประกาศสิทธิ์ของหัวโจกที่นั่งว่าราชการอยู่บนจอมปลวก จึงคิดว่าใช่แน่ ต่างเป่าแตรสังแตรงอนแตรฝรั่งขึ้นพร้อมกัน แล้วรับเอาหัวโจกเด็กเลี้ยงโคผู้นั้นไปครองราชสมบัติ มีพระนามว่าเจ้าดวงกฤษณราช แต่พระนามพระเจ้าสายน้ำผึ้งพงศาวดารเหนือเล่าไว้ตอนที่กำลังจะเสด็จไปเมืองจีนว่า จุลศักราช สามร้อยเก้าสิบห้า ปีมะเมีย เบญจศก ครั้นณวันเดือนสิบสอง แรมสิบเอ็ดค่ำ ได้สุภวาฤกษ์ดีจึงยกพหุไปทางชลมารคพร้อมด้วยเสนาบดีเสด็จมาถึงแหลมวัดปากคลอง พอน้ำขึ้นจึงประทับเรือพระที่นั่งอยู่หน้าวัดทอดพระเนตรเห็นผึ้งจับอยู่ที่อกไก่ใต้ช่อฟ้าหน้าบัน จึงทรงพระดำริว่าจะขอนมัสการพระพุทธปฏิมากร เดชะบุญญาภิสังขารของเรา เราจะได้ครองไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ด้วยกันเสร็จ ขอให้น้ำผึ้งย้อยหยดลงมากลั้วเอาเรือ รีบขึ้นไปประทับแทบกำแพงแก้วนั้นเถิด พอตกพระโอษฐ์ลงดังนั้น น้ำผึ้งก็ย้อยลงมากลั้วเอาเรือพระที่นั่งรื้อขึ้นไปถึงที่ ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยเห็นประจักษ์แก่ตาแล้วเสด็จนมัสการจึงเปลื้องเอาพระภูษา ทรงสักการะบูชาพระพุทธปฏิมากรนั้นเสร็จแล้วเสด็จลงเรือพระที่นั่งถอยออกมาดังเดิม พระสงฆ์สมภารลงมาถวายชัยมงคลว่า มหาบพิตรพระราชสมภารเจ้าจะสำเร็จความปรารถนาจะครองไพร่ฟ้าอยู่เย็นเป็นสุขทั่วทิศ จึงถวายนามว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ส่วนเรื่องของพระนางสร้อยดอกหมาก พงศาวดารเหนือเล่าว่า ขณะนั้นพระเจ้ากรุงจีนได้บุตรบุญธรรมในจันหมากเอามาเลี้ยงไว้ ให้นามชื่อว่านางสร้อยดอกหมาก ครั้นวัฒนาการเจริญขึ้น จึงให้หาโหรมาทำนายว่า ลูกกูคนนี้จะควรคู่ด้วยกษัตริย์เมืองใด โหรพิเคราะห์ดูหาเห็นว่าจะอยู่แห่งใดไม่ เห็นอยู่แต่ทิศตะวันตกกรุงไทย มีบุญญาภิสังขารมากนัก เห็นจะควรให้คู่กับพระราชธิดาจึงกราบทูลว่าจะได้กับพระเจ้ากรุงไทยเป็นแน่ เมื่อโหรชี้ตัวเนื้อคู่ของพระราชธิดามาเช่นนี้ พระเจ้ากรุงจีนจึงมีพระราชสารให้ขุนแก้ว การเวทถือเข้ามาถึงพระเจ้ากรุงไทย ข้อความในพระราชสารก็แจ้งพระราชประสงค์ไปไม่อ้อมค้อมว่า ด้วยเราจะยกพระธิดาให้เป็นพระอัครมเหสีให้เสด็จออกมารับโดยเร็ว พระเจ้าสายน้ำผึ้งตอนนั้นก็ได้ลูกสาวมอญขายผ้ามาเป็นเอกอัครมเหสีอยู่แล้ว แต่เมื่อพระเจ้ากรุงจีนพระราชทานลาภลอยมาเช่นนี้ จะปฏิเสธไปก็ใช่ที่ พงศาวดารเหนือกล่าวว่า ครั้นได้แจ้งในพระราชสารดังนั้นก็ดีพระทัยจึงตรัสว่าเดือนสิบสองจะยกออกไป ให้ตอบแทนข้าวของไปเป็นอันมาก ทูตทูลลากลับไป ครั้นถึงเดือนสิบสองแรมสิบเอ็ดค่ำจึงได้ยกพหุ หาไปทางชลมากและแวะอธิษฐานที่หน้าวัด จนได้พระนามพระเจ้าสายน้ำผึ้งดังกล่าวมา พระองค์จึงรับสั่งให้ท้าวพระยาพฤทธามาตย์ ทั้งหลายและเสนาบดีที่ตามมาส่งเสด็จถึงหน้าวัดให้กลับไปรักษาพระนคร ส่วนพระองค์ก็ทรงเลือก ทรงเรือพระที่นั่งเอกชัยลำเดียวออก ปากอ่าวไปเมืองจีน โดยอำนาจพระราชกุศลที่ได้สร้างมาแต่ปางหลัง ก็เสด็จไปโดยสะดวกจนถึงเขาไพ่ในเมืองจีน พวกคนจีนเห็นดังนั้นก็แปลกใจที่เสด็จข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยเรือลำเล็กที่ใช้ตามแม่น้ำลำคลองเท่านั้น จึงทรงได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลพระเจ้ากรุงจีน ฝ่ายพระเจ้ากรุงจีนได้ทราบอิทธิฤทธิ์ของว่าที่พระราชบุตรเขยแล้วก็แปลกพระทัยเช่นกัน ส่งเสนาบดีผู้ใหญ่ให้ไปจัดที่พักไว้ที่อ่าวนาคหนึ่งคืน อ่าวเสืออีกหนึ่งคืน แล้วให้แอบดูว่ามีบุญญาธิการจริงหรือไม่ประการใด ทั้งสองคืนที่พระเจ้าสายน้ำผึ้งประทับแรมอยู่ในเมืองจีนก่อนจะเข้าเฝ้านั้น เสนาบดีผู้ใหญ่ของจีนที่แอบมาดูก็ได้ยินเสียงดุริยางคดนตรีครึกครื้นด้วยเทพยดาบันดาลขึ้น จึงนำความขึ้นกราบบังคมทูล พระเจ้ากรุงจีนจึงทรงทราบว่าว่าที่พระราชบุตรเขยมีบุญญาธิการแน่ตามที่โหรทำนายไว้ จึงแต่งขบวนมารับเสด็จเข้าวัง ส่วนอาณาประชาราษฎร์ต่างก็ร่ำลือถึงบุญญาธิการของพระเจ้ากรุงไทยไปทั่ว เมื่อจัดการอภิเษกพระนางสร้อยดอกหมากกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งแล้ว พระเจ้ากรุงจีนก็แต่งสำเภาห้าลำ พร้อมกับบรรทุกเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอันมาก ให้คนถึงห้าร้อยคนมาส่งพระราชธิดาถึงกรุงอโยธยา ไม่ได้ปล่อยให้มาโดยเรือเอกชัยตามลำพัง ขบวนสำเภาจีนฝ่าคลื่นลมสิบห้าวันก็มาถึงกรุงไทย ขุนนางผู้ใหญ่ผู้น้อยกับพระราชาคณะราษฎรเทพนิกรก็สมนัตยินดีกันทั่ว จึงเตรียมการรับเสด็จเป็นงานใหญ่ พระราชาคณะฐานานุกรม หนึ่งร้อยห้าสิบ รูป ไปรับที่เกาะ จึงเรียกเกาะนั้นว่าเกาะพระมาตั้งแต่บัดนั้น แล้ว เชิญเสด็จมาจอดเรือที่ท้ายเมืองปากแม่น้ำเบี้ย เหล่าเสนาบดีและพระราชาคณะจึงเชิญเสด็จเข้าพระราชวัง คงเป็นเพราะทิ้งเอกอัครมเหสีไปเมืองจีนเสียหลายวัน พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงให้พระนางสร้อยดอกหมากที่ฮันนีมูนกันมากลางทะเลสิบห้าวัน สิบห้าคืนคอยอยู่ในสำเภาก่อน เสด็จเข้าวังไปเพียงพระองค์เดียว เมื่อทรงจัดการเรื่องตำหนักซ้ายตำหนักขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันรุ่งขึ้นจึงส่งเถ้าแก่นำเรือพระที่นั่งมารับพระนางสร้อยดอกหมาก แต่เมื่อไม่เห็นพระสวามีออกมารับด้วยพระองค์เอง ราชธิดาพระเจ้ากรุงจีนจึงเกิดอาการงอน พระนางรับสั่งกับเถ้าแก่ไปว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยกันอย่างยากลำบาก เมื่อถึงบ้านถึงเมืองแล้วไม่มารับด้วยพระองค์เอง นางก็จะไม่เข้าไป พระเจ้าสายน้ำผึ้งทรงทราบข้อความที่นางกล่าว ก็รู้ว่านางงอนจึงรับสั่งอย่างสัพยอกว่ามาถึงนี่แล้วจะอยู่ที่นั่นก็ตามเถิด นางรู้ข้อความนี้ก็เข้าใจว่ารับสั่งอย่างจริงจัง จึงเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งแต่งขบวนแห่ไปรับในตอนเช้า ด้วยพระองค์เอง นางจึงทูลด้วยอารมณ์งอนไม่หายว่าไม่ไป ไม่ไปก็อยู่ที่นี่แหละ พระเจ้าสายน้ำผึ้งยังสัพยอกนางอีก พอตกพระโอษฐ์เช่นนั้น นางจึงกลั้นใจตายทันทีท่ามกลางความตกตะลึงของพระสงฆ์นิกรไทยจีน ต่างร่ำไห้กันเซ็งแซ่ พงศาวดารเหนือบันทึกไว้ว่า จุลศักราช สี่ร้อยหก ปีมะโรงศก จึงเชิญพระศพมาพระราชทานเพลิงที่แหลมบางกระจะ สถาปนาเป็นพระอารามให้นามชื่อว่า วัดพระเจ้าพระนางเชิง แต่นั้นมา และพงศาวดารฉบับหลวงประดิษฐ์อักษรนิติ บันทึกไว้ว่า ลุศักราช หกร้อยแปดสิบหก ชวดศก แรกสถาปนาพระพุทธเจ้า พระแนงเชิง หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง จึงมาสร้างหลังจากที่สร้างวัดถึง สองร้อยแปดสิบ ปี เกี่ยวกับชื่อวัดอนุสรณ์พระนางเจ้า สร้อยดอกหมากนี้มีปัญหากันมาตลอด มีการเรียกเพี้ยนไปต่างๆนานาในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรียกกันว่าวัดพระแนงเชิง บ้างวัดพระเจ้าพระแนงเชิง บ้าง วัดพระนางเชิงบ้าง แต่โดยมากเรียกสั้นๆว่าวัดพะแนงเชิง คำว่าพะแนงเชิงเป็นคำไทยโบราณมีความหมายว่านั่งขัดสมาธิ ปัจจุบันมีชาวภาคใต้ยังใช้อยู่บ้าง แต่ก็เพี้ยนไปเป็นแพงเชิง ซึ่งหมายถึงขัดสมาธิเช่นกัน วัดพะแนงเชิงหรือวัดพระเจ้าพะแนงเชิง จึงหมายถึงวัดที่มีพระพุทธรูป นั่งขัดสมาธิ คือหลวงพ่อโตหรือ พระพุทธไตรรัตนนายก ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดและเก่าที่สุด ซึ่งอยู่ในวัดนี้ แต่ก็ยังมีผู้สันนิษฐานอีกว่า ชื่อวัดนี้อาจจะมาจากที่พระนางสร้อยดอกหมากนั่งขัดสมาธิ กลั้นใจตายเพราะผู้หญิงจีนคงไม่นั่งพับเพียบแบบไทย คนไทยเห็นเป็นเรื่องแปลกที่พระนางนั่งขัดสมาธิแบบผู้ชาย ก็อาจนำมาเรียกเป็นชื่อวัดก็ได้ อย่างไรก็ดี ในปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า ทรงประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เรียกวัดพนัญเชิง เลยยุติลงที่ชื่อนี้ เรื่องราวของพระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมาก จึงเป็นส่วนหนึ่งของ ประวัติวัดพนัญเชิงและเป็นต้นกำเนิดของวัดนี้ ซึ่งยังคงยั่งยืนมาตั้งแต่ก่อนสร้างกรุงศรีอยุธยาจนถึงปัจจุบัน พร้อมด้วยพระพุทธเจ้า เจ้าพะแนงเชิงหรือหลวงพ่อโต คราวเสียกรุงครั้งที่สองจนถึงกรุงศรีอยุธยาย่อยยับ พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาทุกฉบับบันทึกไว้ตรงกันว่า ด้วยอายุแผ่นดินของกรุงพระนครศรีอยุธยาถึงการขาด จึงเอาเพศให้เห็นประหลาดเป็นนิมิต พระประธานในวัดพระนางเชิงน้ำพระเนตรไหลออกมาจนถึงพระนาภี อภินิหารยังมีคู่ อยู่กับประเทศไทยตลอดมา